HCPPCF
HCPPCF
เราต้อง
เลขห้องอะไรพี่
สีแดงไว้
HCPPCF
B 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 B
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
พี่แทนเป็น
ยัง
เริ่ม
แทน
อ่าฮะปิดไปครับ เจอกัน
โอ้โหโคตรมืด
โอ้โห
เอาว่ะ กูว่ากูเชื่อใจ กูเชื่อใจ หวังว่าเราคงไม่ทำร้ายกัน ไปเพ่ ช่างแม่ง สามคนเรารวมกันอยู่เว้ย เราเช็คชีพจรดีกว่า เฮ้ยสีฟ้าตาย สีฟ้าตายเรารีบกดปุ่ม โอ้ย เย้ยเราจะกดปุ่มเลย อุ้ย กูว่าแล้ว ไม่ ไอ้เลว ไอ้เลว เรียบร้อยน่าจะเรียบร้อย
โอ้โหเกินอันนี้เกิน
อ่ะ
ไอ้เหี้ย
อ่ะ
กูว่า
พี่ว่าโคนัน
กูว่าฆ่าเองโหวตเองมึงเชื่อกูว่ากูกำลังไปแก้ไฟ
โคนันเว้ยเพราะโคนันมาจากด้านล่างคนเดียวพี่เจอเดบิวข้างบน
อันนี้ผมไปแก้ไฟอยู่กำลังไปแก้ไฟแล้วมีคน report แสดงว่า ผมว่าพี่แทนฆ่าเองเชื่อป่ะ
ผมว่าโคนัน
ว่าโคนัน
จริงเว้ยจริงๆเชื่อพี่ ไอ้เหี้ยกูไม่ได้ฆ่า
ผมขออนุญาตพูดอะไรอย่างได้ไหมพี่
อ่ะได้
พี่ยังไงก็ตายทั้งคู่อยู่ดี
พี่แทน ไอ้เหี้ยกูไม่ใช่แล้ว
มึง ว่าวง
โธ่พี่แทนไม่มั่ว
แล้ววะ
เรียบร้อย
ฆาตกรสองคนชัดๆ
อะไรวะน้า
เรียบร้อยฆาตกรสองคนเรียบร้อย
พี่แทนมึงมั่วที่หายมั่วที่หายไม่ถามกูสักคำเลยกูอยู่ไหน
เรียบร้อยฆาตกรคนที่สองได้กำเนิดขึ้นแล้ว
ขยายมุม
แล้วจบแล้ว
ขยายมุมมองให้แล้วขยายมุมมองให้แล้วมันแคบไปเนาะ
จบแล้ว จบแล้ว
แม่งไม่ถามกูเลยเว้ยว่ากูอยู่ตรงอยู่ไหน แม่งจะกูว่าคนกูว่าคนอ่ะ
เอาวะ เจอกัน
โอ้โถ
กูได้เป็นแล้วกูบอกเลย <coughs> เขาก่อนเลยคนแรก เราอย่าไปเกรงกลัวครับ <laughs> เปิดเกมแล้วเรากระซวกไส้ไปทีนึง ปุ๊บไปทีนึง โอเค ไม่มีใครรู้ไม่มีใครรู้บอกเลย ไม่มีใครรู้ อุ๊ย ว่าไงฮะเจอศพที่ไหนอะ
ผมเจอศพห้อง ไอห้องวงจรปิดอะ
ห้องวงจรปิดเหรอ
ทีวีเหรอ
ผมไม่ได้ไปทางนั้นฮะผมอยู่ ห้องไอเนี่ยห้องอะไรวะ ขวาห้องกลาง
อืม
หนูอยู่ห้องฆ่าเชื้อ
อืม
อืมคุณ W ครับ
ห้องฆ่าเชื้อ แล้วคุณ W คุณ ไปเจอศพได้ยังไงฮะ
ก็เดินแยกไปไงเดินแยกจากโพลิสไปอะ
เพราะว่าเมื่อกี้เขาอยู่กับผมนะ
เออ
อืมผมคิดออกแล้ว ผมไม่รู้ผมสุ่มแล้วกันจากสัญชาตญาณนะอืมนะ
ว่าไงฮะ
คุณเอาใครเอาอย่างนี้วะ
บอกใครครับ
ผมเอาสีที่แบบเปื้อนเลือดอะสีเปื้อนเลือดอะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ใจเย็นสิ
ไป
ผมว่าสีเปื้อนเลือดนั่นแหละ กระชากไส้ไงแล้วสีมันกระเด็นใส่
พี่นัท พี่เชื่อผมไหม ผมว่าสีดำ
เอา
อืม น่ะ
คุณเว้ยหรือเปล่าเนี่ย
ตามสัญชาตญาณผมไหม
แล้วอยู่ไหนอ่ะสีดำอยู่ไหนมา
ผมอยู่ห้องกลางครับ
ก็ผมวิ่งไป ห้องล่างไงสีดำอะอยู่กับโพลิสไง
เวลา
ไม่ผมอยู่ห้องกลาง
อะไร
ผมจะไม่พูดแล้วผมว่ามั่นใจในตัวคุณมากเลยนะเพราะว่าเขาผมอยู่กับคุณตลอดเลยนะ
อืม
ลูกเมียกันอยู่
ไอสัตว์เอ้ย
ตายจ้ะ
ไอ้สีเปื้อนเลือด
คุณพลาดแล้ว
อีทีก็โดนโบด
ไม่ตายแล้ว
เย้
<laughs> ไอ้สีเปื้อนเลือด
ก็เนียนนะ
มึงนิ่งๆนี่โดนจริงๆนิ่งๆไอ้เหี้ยตอนแรกก็จะ
<laughs>
เอางี้
เติมน้ำมันจะเข้าห้องดีป่ะ
ผมเปลี่ยนสีละ โอ้โห สวย เอาวะยังมีคนทุกคนยังโอเคอยู่ เงี้ย ทีเดียวพอ
ไม่ต้องพูดอะไรมึงไม่ต้องพูดอะไรนะ
เดี๋ยว พี่แทน
เจอศพที่ไหนฮะ
ไม่ต้องพูดอะไรนั้น
พี่แทน
มึงไม่ต้องพูดอะไรนั้นไอ้เหี้ย
เป็น
ฆ่าต่อหน้าต่อตา
กูอยู่ของกูตั้งนานไอ้สัตว์มึงไม่มากู report ตัวเองให้ก็ได้ไอ้เหี้ย
ฆ่าต่อหน้าต่อตากูเลยอ่ะ
ใครพี่ ใครอะ
โอ้โห
แต่พี่แดนสีขาวสีขาว
ฆ่าตัวหน้าต่อตาเลย
โคตรโง่
เออ
ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ยกูเนี่ยโคตรโง่
ฆ่าต่อหน้าเลยเหรอ
โอ้โหตั้งนานเดาแล้วมึงไม่มาแล้วแหละ
ก็ว่าอยู่ทำไมฆาตกรไม่ฆ่าใครเลย
ก็เรียบร้อยไป
ไปรับเกมฟรีด้วยนะครับ
อุตส่าห์ไว้ใจ
พวกมึงนะ
ฆาตกรอยู่ในหมู่เรานี่เอง
เดินรวมกันตลอดแล้วกูจะตีให้นะ
เออ อุตส่าห์ไว้ใจแบบเห็นมาเป็นแก๊งเออแก๊งนี้แน่ๆอะไรเงี้ย
อย่าทีหลังพี่แทนอย่าฆ่าอย่างนี้นะไม่ดีนะ
<chuckles>
ฆ่าต่อหน้าต่อตากูเลย
ที่ร้านนี้เสร็จผมไปนะ
เอา
ตาท้ายแล้วพี่พรุ่งนี้ผมมีงาน
ไม่ ก็เดี๋ยวไปเปลี่ยนด่านไปเอาด่านแคบๆหน่อยไงถ้าเหลือ5คน
วัดนั้นเหรอ
อืมอืมอืมได้ได้ ไม่ชวนลิงมาเล่นด้วยเหรอ
เอาวะ
ชวนไปดิ
เอาแม่งก่อนเลยไอ้เหี้ย เราทำไปทำ quest กัน เราแกล้งมาทำ quest กัน เฮ้ย quest เราอยู่ไหนวะ เอ้า
เกิดอะไรขึ้นครับ
ว่าไงฮะ
ไม่ครับ
ผมไม่เห็นศพอะ แต่ว่าผมเห็นดูชีพจรอะ
ชีพจรดำเหรอ
ชีพจรสีน้ำเงินเหรอฮะ
ใช่
พี่มาจากห้องฆ่าเชื้อครับไม่มีใครเลย
ผมอยู่กับพี่แทนครับ
บีบีกับน้องแนทนี่ครับ
แยกกับพี่เจนมาแล้วก็มาห้องแล้วก็มาเจอ
ตะกี้ใครอยู่ห้องแอดมินกับพี่สีดำกับใครนะ
ผม พี่ดำกับใครไม่รู้แต่โจผมอยู่ห้องแอดมิน
อีกคน
ที่แน่น้องแนทกับบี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 อยู่กับพี่ตลอดเลยครับตั้งแต่ต้นเลย
ใช่ครับ
จริงหรือเปล่า
สามคนครับ
จริงครับ
กันแล้ว
จริงครับอยู่ด้วยกันตลอดเลยครับตั้งแต่ต้นเลยครับ
งั้นกูมีคนเดียวอะโคนันเป็นแน่นอน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่และเอง report เองหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ กดเองหรือเปล่า
ก็วิ่งอยู่ที่โต๊ะไม่เห็นได้ไง
ไม่ ไม่พี่ลงมาจากข้างล่างเองพี่เองก็เห็นพี่ขึ้นมาไม่ใช่เหรอเออ
ก็ใช่ไง กูว่าพี่แทนเหรอ
เดี๋ยวนี้พี่แทนอยู่กับผมตลอดเลยพี่
ไม่ใช่พี่แน่นอน
ใช่
แทนไม่ได้ฆ่าแน่นอน100%
รู้ฮะเพราะว่าสแกนกันมาแล้วฮะ
เออ ใช่สแกนสองคน
ใช่ครับ สแกนต่อหน้าเลยครับ
อะไรวะ
ผมเป็นพยานได้
พี่ทีคนทำไม่ได้ผิด
อ่ะผมกับน้องแนทสแกน
อันนี้จริงๆพี่มา
อ่ะ
ต่อหน้าเรียบร้อย
จากข้างล่างเองก็เห็นพี่อยู่
เอางี้
สแกน
พี่แทนว่าใคร
พี่ว่านะถ้าเอาคำพูดดีๆนะ
อืม
พี่ว่า โหวตไอโคนันก่อนเว้ยพี่ว่าโคนัน
โอเค
เดี๋ยว
ไม่มีคนหลุด
เดี๋ยวพี่ใจเย็นเพราะว่าตะกี้ผมขึ้นมาสวนไก่เวอยู่ขึ้นมา
อ่ะผมเชื่อ
ไม่แล้ว
ข้างล่าง
เคสล่าสุด
จากห้องฆ่าเชื้อเลยนะผมไปทำเฟซมาอยู่
เออแต่ว่าน้อง
เคสอะไร
ไอเวมันไม่ฉลาดถึงขนาดที่แบบว่าข้าม
แนทก็หายไปช่วงหนึ่งนะ
โอ้โห
เดินไปตกโต๊ะ
อืม
ใช่
มันเสียเวลา
มันไม่ได้เจอกับโต๊ะมันอยู่ตรงนี้เนี่ยด้วยที่มันเช็คไอ้นั่นน่ะเช็คที่
ใช่
อยู่กับหนูอ่ะ
ใช่
ก็นี่มันแคปบัตรเสร็จปุ๊บก็เดินมันดีมากด
แยกไป
อ้าวหมดกูหมดเลย
ไอเวไม่ฉลาดขนาดนั้น
มันเสียเวลาเมื่อกี้ก็ฆ่าไปสามศพกลัวอะไร
ฉลาดขนาด
เวไม่ฉลาดขนาดนั้น
<laughs>
นี่ก็ดู
ไปอีกหนึ่งครับผม
<laughs>
จบกูรอทุบ
ไม่ใช่กู
ใครอ่ะ
บอกว่าพี่แคน
มันเล่นในเกม
เฮ้ยเลิกคุยดิ
เออ
เอาเลย
มา
พี่แทนเป็น
แค่นี้ก็รู้ละ
ไม่ต้องพูด
นี่ก็หมด
เองกันแล้ว
ไม่ครับ
เราไม่ได้แยกกันเลย
ใช่
เดี๋ยวก่อนนะ ก็ไม่ได้แยกกันอ่ะ มันจะเป็นใครได้ไง
ไม่ได้แยกกันเลยครับ
ข้างนั้นหรือเปล่า
พี่แทนเป็นเชื่อผมดิ
ไม่พี่แทนอยู่กับผมตลอดเลย
เดี๋ยวพี่
โอ้โหพี่แดง
บีบี บีบีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องแนทแยกกับเราไอตอนช่วงสุดท้ายปะ
ไปช่วงหนึ่งใช่ผมที่ผมบอกไงว่าคือน้องนัท
นี่
แยกกับผมไปอีกรอบหนึ่ง
หนูสแกนฮัลโหลสแกนแล้ว
เออแต่ น้องแนทสแกนแล้วนะ
ฮัลโหลฮัลโหล
พี่แทนพี่แทนเป็น
เออ
เออ
เหลือมีคนเดียว
สแกนกันแล้วสองคน
W W ใช่น้องแนทกับพี่
W
บอกว่าพี่แทนเป็น
สแกนแล้วพี่ลืม
ไอ้บื้อ
เราสแกนกันแล้ว
ไอ้พวกลิงบาบูเอ้ยมีสมองคิดบอกว่าพี่แทนเป็นไง
ไม่พี่แทนสแกนกับน้องแนท
นะ
ผมมีสามคนอ่ะ จะบอกว่าไม่ได้ฟังไงไอ้บื้อเอ้ย
เฮ้ย
<laughs> พวกแกตายแน่ๆ
ก็บอกอยู่
พี่ทำไมพี่ไปพูดกันทำไม หนูอุตส่าห์พูดพี่พี่มาสงสัยหนู
มาดูหนึ่ง